ดีขนาดนี้เนี่ย หลังเกมเดโชเล็กนะครับ โอ้ นี่อยู่กับเทรนเนอร์
นี่ครับคนแก้เกมนะครับ
สวัสดีครับน้องชายไม่รู้สัมภาษณ์ไปถึงไหนแล้วเอาใหม่แล้วกัน
สวัสดีครับ
สัมภาษณ์ไปก็เอาใหม่เลยก็ได้อะพร้อมๆกันใหม่เมื่อกี้ก็ถามว่าหลังจากขึ้นยกสี่เนี่ยแก้เกมอะไรไป ก่อนจะขึ้นไปในยกที่สี่เนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้พอใจเกมการชกไหม
แล้วก็ อ่ะ
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับ
ระดับหนึ่งคิดว่า ไอ้ที่ไม่พอใจนี่มีจุดไหนบ้าง
ก็มีอยู่ครับ บางจุดที่ว่าซ้อมมาแต่ก็ไม่ได้ทำเช่นลูกเตะก้านคอครับ
อ๋อเหรออ๋อซ้อมลูกเตะก้านคอมาเตะไม่ถึงสิผู้ชกใหญ่เหลือเกิน
เดินสูงแล้วเกิน
หนักใจไหมก่อนชกคู่ชกใหญ่มากสูงมาก
ก็ไม่นะครับ
อืม แล้วจังหวะไหนที่เราคิดว่าเราชนะแน่ๆจังหวะแบบไหนลูกไหน
ผมคิดว่าน่าจะจับในมั้งครับดู
จับในแล้วใช่ไหม
ครับดูเขาก็
เราโหนได้ใช่ไหมกดได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ก่อน
อ่า
บังเกบ้านมึงไหมว่าไปได้รูปก่อน
ก่อนขึ้นยกสี่ราคาอยู่7-4หลายคนในข้างบนเขารองกันด้วย
นี่มึงเอาบังมาดิบัง
อ่ะวันนี้ชนะมาแล้วนะครับก็
ครับ
บังโน่
ขอบคุณใครบ้าง
ก็ครับก็ขอบคุณบอสหนึ่งครับ แล้วก็ซออิฟแล้วก็
อ่ะ
พี่พี่เทรนเนอร์ครับหนุ่มในค่ายแล้วก็
มา
มัน
เพื่อนเพื่อนในค่ายครับ
มา บัง
ชนะ2ไฟต์ติดแล้ว
ครับ
นะครับแล้วน้ำหนักของเราน้ำหนักเก่งน้ำหนักไหนดีครับ
โอ๊ตเดี๋ยวเป็นตัว
ก็เนี่ยครับ121 122ครับกำลังดี
อ๋อยังได้อยู่ใช่ไหมเออ
ครับผม
ก็มีโอกาสถ้ามีโอกาสอยากจะชิงแชมป์
ก็มี
122ช่อง7เป็นไง
ครับก็ได้อยู่ครับ
ถ้ามีโอกาสเนาะ
ก็อยากมีโอกาส
ทำฟอร์มก่อนเอาพี่น้องครับเป็นไงบ้างลูกศิษย์วันนี้
ครับก็ยินดีกับน้องเขาด้วยครับเขาก็ทำเต็มที่ทุกครั้ง
มากี่คนไปนี้
มากันมา7
สาม
คนครับ
นักมวยเรากี่คน
นักมวยต่อย3
ต่อยไปแล้วกี่คนสอง
ต่อยไปแล้ว2 คนครับมา 7
ชนะหมด
อ๋อเหลือหนึ่งใช่ไหม
คน ครับมา7 คนมา
เนี่ยคนนี้คนที่สาม
เอาละชนะหมดแล้วใช่ไหม
ชกเมื่อคืนชนะไป2 คนครับเด่นทุ่งทอง
อ๋อ
กับ
กล้องเมืองพรหม
โอ้โหนี่วินสาม
ก้องเมืองพรม ครับผม
นะครับ
นี่ครับ
พี่นำศักดิ์น้อยครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ วันนี้ก็ตามรูปเกมนะครับ เพราะว่าเราก็ลองให้ดูวงนอกก่อน
วงนอกก่อน
ถ้ายังไงเราค่อยๆขยับเดินได้
อื
เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเกมได้
ม
เพราะว่าพยายามจะให้น้องเขาได้ต่อยได้ทั้งรุกและรับ
ครับ อ๋อครับครับครับ
เพราะว่ามันจะดีกว่า
อ่า
ถ้า
อะไรวะ
ใช่ไหมเพราะก็พยายามจะปรับ เพราะว่าพวกเราเทรนเนอร์
อืม
พยายามมองว่าจุดบอดจุดด้อยของน้องอยู่ที่ไหนก็พยายามใส่เข้ามา
ครับ อืม
เขา
ครับ
ที่ผม
จะมาเขา
และผมก็เป็นคนปรับเปลี่ยน
แล้วเราคิดว่าต้องไปเติมอะไรให้น้องเขาอีกบ้างครับ
ก็นี้แหละวันนี้
ขึ้นมาถ้ามีเวลาไปตู้มาแล้ว
การควบคุมอารมณ์เขาควบคุมอารมณ์เขา
อ่า อ่า
คือเวลาโดนหนักๆแล้วจะพุ่งอย่างเดียว
ครับอืม
ก็คือต้องคุมอารมณ์หน่อย
ยังใจร้อน
ใช่ยังใจร้อนอยู่
ใจร้อนแล้วพี่มันมองอนาคตของเด็กคนนี้ยังไงบ้าง
ถ้ามีมาแล้วมาบอก
น้องเหรอครับถ้าเขายังอยู่ใน รักษาระดับตัวเองได้ก็น่าจะเป็น
อืมอืม
น่าจับตามอง
ก็สดใส
สดใสครับ
ตามรอยนำศักดิ์น้อยยุทธการกำธร
ครับก็บอกบอสไว้แล้วว่าจะปั้นให้เป็นนำศักดิ์น้อย2
ไอ้ อย่างนี้เลยอย่างนี้ก็ตั้งฉายาได้เลยใช่ไหมฮะนำศักดิ์น้อยสองฝากแฟนคลับติดตามผลงานค่ายมวยสิงห์มาวินหน่อยครับบางครับ
ครับก็ฝากแฟนคลับติดตามค่ายมวยสิงห์มาวินครับว่าก็จะไม่ทำให้ผิดหวังวันนี้ก็เมื่อวาน2วันนี้ 1 3แล้วก็
อ่า อ่า
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าอีก 3 ครับก็พยายามจะเก็บชัยชนะให้ได้เรื่อยๆครับ
สามใช่ไหม อืมอืมอืมครับผมแต่ว่าผลงานคุณภาพแน่นอน
อ่า ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่าทีมงานคุณภาพอ่ะขอบคุณมากครับบางครับ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สุดท้ายฟังพูดถึงกระเป๋า